ไหนๆก็มีเจ็ดละ
<laughs> มีเจ็ดมีเลสแล้วอ่ะ
ไหนๆก็มีเจ็ตแล้วนะเออ
ไหนๆก็มีเจ็ดละ
ละเลงให้เต็มที่ละเลงให้เต็มที่เอาเลย
เออ
คน
นี่เอามาแล้วเอามาให้แล้วเอามาให้แล้ว เผื่อใช่ไหมเผื่อไว้ก่อน just in case
ไอ้ปั้นตัวมึงไม่มี damage ปั้น
Oh my God.
เฮ้ยนีออนมี วิ่งยิงถ้าแม่งไม่แม่นจริงแม่งก็ตาย
ไม่มี นีออนไม่มี damage แล้วไอ้เหี้ย
ไม่ถึง damage กับเพื่อนอ่ะ
อ๋อเออ
โคตรหมากำกะไว้ก่อนดิ
เยี่ยก็พยายามหมานะแต่ว่าเป็นคนไทยแล้วแบบไอ้ยี่นี่ดูนะครับผมนะ
กูต่อยเลยเหี้ยถ้าเป็นคนไทยไอ้สัส
เออ มีคน ไทยสี่คน แล้วทำตัวไม่ได้กับแย่แบบนี้ใส่ผม
ไอ้เหี้ยแค่ซ้ำศพทำเป็นงงเงเหี้ยเขาแค่ซ้ำขำๆไอ้สัสก็ไม่ได้ซ้ำศพไอ้นี่เปล่าวะไม่ได้ตัวมาซ้ำนี่ ถ้ามาตัวมาซ้ำว่าไปอย่างไอ้เหี้ย
เด็กขี้แง
อันนี้แค่เพื่อนร่วมทีมเองไอ้เหี้ย
ทำไมเขาเล่นเขาแบบจริงจังวิ่งวิ่ง
อืม
โอ้ยออกมาช่วยกูหน่อยก็ได้ครับพี่เหี้ย
Spike down mid.
ไม่มีปืนเว้ย
<laughs>
ไม่เมื่อกี้เห็นใครไม่รู้มองไปก่อนหน้ากูไอ้สัตว์แล้วแม่งหายไปเฉยเลยไม่ออกมาช่วยกูสักคนหนึ่ง
นี่
แบบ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 เออกูรู้กูมีตาเฮียไม่ได้ตาบอด มีไม่ได้มีแค่สองได้มีสาม เอาสักเออโนครับ
เรียบร้อยฟอนไลน์
Last player standing.
อีกหนึ่ง ขวา
เต็มเลย
เพื่อนบอกเพื่อนที่เท้าเอวบอกกูบอกพวกมึงกันนะให้ไปไซนูนมาทำพี่อะไร
ตรงไปตรงเป้าไงไปตรงเป้าไง เหี้ยตาแล้วเหี้ยอะไร
ไอ้เหี้ย
มึงเป็นเหี้ย
มึงเหงาเหรอไอ้สัตว์มึงต้องการจะสื่อเชี่ยอะไรไอ้สัตว์จะตบหน้าตบที่ป่าเรียกที่แบบนั้นนะ
ไม่ไม่เหี้ยอะไรใจเรื่องใจเย็นชิบหายเลย
ไม่เจนมันอาจจะไม่ใช่คนไทยก็ได้เว้ย
นี่ไงนี่ไง
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
ช่วยบอกดิสี่คนสี่คนสี่คนฮัลโหลเอาไปไหนกันหมดแล้ววะกลับมาก่อน
โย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 
ช่วยกันทำมาหากินเร็วๆ บล็อกสี่ทางเนี่ย อีกทางนึง เออ
เตรียมของ
โคตร toxic เลยไอ้สัตว์
แล้วมันมีอัพดาวนะ
ไม่เป็นไร
What's up?
Yes.
ไอ้เหี้ยมันคิดอะไรสัตว์ เอาตายเอง
อ่า ตายเองไอ้เหี้ย
โอ้ ฟันลายจากกูอีก อ๋อหอ เอา
ข้างบน
ลงแล้ว
ล่าง
Thrifty.
มึงติดใจอะไรเพื่อนเจ็บวะ
อยากรู้เหมือนกันไอ้เหี้ย คือเหมือนมึงเหงาหรือมึงส้นตีนเชี่ยอะไรสักอย่างหนึ่งอะกูบอกไม่ถูกว่ะ <laughs> คือต้องการอะไรอ่ะ
โอ้ย
โอ้ยเกียร์สามสี่แล้วไอ้สัตว์แฟดกูเนี่ย
โอ้ยโอ้ย เหี้ยเหี้ยเหี้ยเลย เหี้ยเลย
สงสัยอยากโดนด่าอีกแล้ว
เต็มที่เลยเหี้ยที่มึงสบายใจอ่ะไอ้สัตว์
เอาเลยเอาเลยกูโยนอีกแล้วยังไม่ได้ตั้งใจเล่น
เออ
หิวไหมไอ้หนุ่มไหมกูหิวให้ไหม
You are divided.
มีฮิวพี่
Reload.
ไม่ใช่นั้นไอ้สัตว์โอ้ยเหี้ย กูถามว่าหิวไหมมึงแพ็กหน้าให้กูไอ้สัตว์กูว่ามึงจะเอาอยู่
อะไรมันจะขนาดนั้น
กูก็เลยโยนเลย มึงก็เกินไปไอ้สัตว์ ฝากปลาล่ามันด้วยกันนะ
Team A.
สวย เดี๋ยวมึงไปมีดเขา ไอ้เหี้ยคนเราอ่ะไอ้สัตว์ไม่ชวนบ้างเลยเหี้ยอยากมีเขาบ้าง
ที่มันก็
ฮิวมังเหี้ยอะไรสัตว์
กูต่อกูต่อ
โอ้ยลาขึ้นเหี้ย
Spike down A.
เอา
โอ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Last round before the switch.
เฮ้ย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 เวอร์เวอร์เวอร์ เฮ้ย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 
เฮีย โดนกูหอกไปหนึ่งกลุ่ม กูตาย เดี๋ยวเกิดที่อะไรขึ้น เกิดที่อะไรขึ้นอยู่เบสอยู่เบสพอมาแล้วพอมาแล้ว เออ
Switching sides.
เดี๋ยวมึงฟรีฟอลเลยเหรอ พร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  ไอพร อันนี้ตั้งใจหรือว่าโยนจริง
เกมนี้มัน ยังมีคำว่าตั้งใจเหลืออยู่ด้วย
Stick to your roles and we'll crush it.
ก็จริงนี่มากูคุกไรฝัดกูพร้อมแดกอาหารอะไรเงี้ยแฟดตัวกู แฟดกูอีกแล้วโอ้ย3 ลูกแล้ว เจ็ดเข้า ผมด้านล่างด้านหลัง เข้าแซมหมด แล้ว
Enemy remaining.
สวย
โดนกูคืนแค่นั้นแหละ โดนกูคืน
สวย
โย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 
โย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 อ้าว
โยโยโย
หายหาย
มึงเปลี่ยน skin ไหม
อ่ะโดนกูแค่นั้นแหละ
โดนใจก็
<laughs> What the fuck เป็นที่อะไรสัตว์ ลงมาทำอะไรวะ ไอ้เหี้ยเอาว่ะ ไอ้เหี้ย toxic กันเก่งจัดเหี้ยตีคนไทย